Life could be dream, life could be dream.
ต้นน้ำกระโดดเป็นไหมล่ะ
น้อง เบิ้ง ยายกันมาเล่น เอากันดีเด้อันไง เออ ดูแม่ล้างเท้า ล้างเท้า ต้นน้ำล้างมือเหรอ สบายไหม สบายไหม สบายไหม
สบายไหมครับ เรามาเที่ยวไหนครับนี่
เรามาเที่ยวที่ไหนนะ เขื่อนลำ
เขื่อนลำปาว
ที่นี่คือสปริงเวย์
เอ้าเอ้า
โน่นโน่น ปิดกล้องก่อน
มาให้หน่อยทำไม
มาเล่นน้ำกันครับก่อน
มาเที่ยวกับต้นน้ำครับ โอ้มาแล้วมาแล้วนี่
อ้าวโบกมือให้พี่ก่อน
เอาขาขึ้น
พี่นะเอาน้อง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 
ตีน้ำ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 อ้า ตีน้ำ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 
เย็นไหมครับ เย็นเห็นไหม นะเอานี่นี่นี่เปียกได้นะเปียกได้เปียกได้ <laughs> ใช่ เราจะข้ามไปได้ไหม mountain ทางนู้น มี mountain mountain มีตัวอะไรบ้าง
สนุกไหมครับ เอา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  เอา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 
สนุกไหมครับ สนุก อันตราย อันตราย
อันตรายไหมอันตรายไหม
น่าสนุกจังเลยชวนพ่อมาไหมครับวันหลังชวนพ่อมาไหมครับ
อันตรายไหมครับ สนุกไหม
ชวนพ่อมาไหมเอาเรียกพ่อสุขสันต์ก่อน
พ่อสุขสันต์
Come on come on
นั่งไง
ไม่ใช
ว้าว
่ เพิ่นเห็นคนยืนหันหลังอยู่ทางคุณเพิ่นว่ามันพ่อเพิ่น พ่อทำงานอยู่ที่บ้าน
แล้วจะไปใส่ ชูชีพก่อนแล้วได้กลับมา
จะได้ปลอดภัยด้วยใช่ไหม
ก็ไปเอาถุงยางด้วย
หรอ
จะไปเอาห่วงยางกับเสื้อชูชีพปะ
เราต้องมีเงินก่อนเพราะว่าเขาให้เช่าเขาไม่ได้ให้
ว้า ร้อยเช่าเท่าไหร่ราคานั่นราคาเท่าไหร่
เราฟรีนะ เราต้องไปอ่านก่อนห่วงยางเล็ก20 บาทเสื้อชูชีพ40
อ่า
บาท น้ำต้องมีเงิน60 บาท
มีเงินหรือยังครับ
แล้วก็มีหอยด้วยอ่ะ
อืม
มีตาฟอแมนมีหอย
มีหอยมีอาควาแมนอาควาแมนมันทำยังไง
เหรอ
อาวุธมันเป็นยังไง
มันจะเหมือนมีสีชมพูเหมือน
อืม
ป้า
หรอพี่รู้จักอาควาแมนไหม โอ้เขาใส่เป็นยาย ทำยังไงลูกใส่เหมือนเบลเลยเนาะ
เก่งจังเลย
ได้คนเดียว
เดี๋ยวแม่เลื่อนอีกนิดนึงก่อน
เหมือนเดิม ว้าวเตรียมพร้อมเลยเหรอครับ เตรียมพร้อมจะลงน้ำเอาใส่ไหมใส่ให้มันถูกรูมันเอาใส่ให้ถูกรู
เดี๋ยวแม่ขยายให้ก่อนแต่มันแพง
นี่คือแนว โอ้ใส่เองเป็นนี่เต้น ว้าวเก่งเลย
โอเคไหม
เยี่ยมโอเค
ครับไหม ครับไหมอึดอัดไหม ได้นะมันร้อนเหรอ
บัวจ้า
ต้องให้แม่เปลี่ยนกางเกงก่อน เอาไข่นกไหมลูกไข่นก
ไข่นกกินไหมไข่นก
อะไรเหรอ มันแน่นไปเหรอลูกแน่นไปไหม ได้นะมันร้อนเหรอ
บัวจ้า
ต้องให้แม่เปลี่ยนกางเกงก่อน เอาไข่นกไหมลูกไข่นก
ไข่นกกินไหมไข่นก
อะไรเหรอ มันแน่น นะอย่าลอยไปนะ อยู่ตรงนี้นะโอเคไหมนี่อยู่ตรงนี้นะ
ว้าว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 สนุกไหมครับสนุกไหม
สนุกไหม
สนุก
สนุ ก กอดไปนะหย่อนขาลงเลยไม่เป็นไร
หย่อนขาลง
หย่อนขาลงนี่เล่นกับพี่เห็นไหมนี่เล่นกับพี่
ขาดี จับดีๆจับดีๆเอามือกวาดน้ำดูสิ
จับแน่นๆนะอย่าไหลลงนะอ้าวเอาขาจับเหยียบ เหยียบนี่ขาแม่อยู่นี่ขาแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัว
เอามือกวาดน้ำดูสิ
อู้
เอามือใส่น้ำดูสิ
ขาเกี่ยว เอาขาเกี่ยว
เอามือใส่น้ำดูสิ
เอามือใส่น้ำได้ไหมมือใส่น้ำ
เอามืออย่างนี้ดูสิหนึ่ง
ดุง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 
ว้าวโบกมือสนุกไหมครับ
สนุกไหมคะ
สนุกไหม
สนุกไหม
กลัวไหมนี่กลัวไหมนี่
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวไหม
กลัวไหม กลัว
โอ้ไม่กลัว ต้นน้ำหันมาครับ เอาหันมาเอามือกวักเอามือกวักด้วยเอามือกวักด้วยมือกวักน้ำด้วยอ้าว ฮะ
ฝากนะจ๊ะ เน่ๆใส่ให้ยายดูสิ
ใส่ให้ยายดู
ใส่ให้ยายดูอีกเอโก้
ใส่ดูสิใส่ได้ไหม
ใส่เอง เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยยัง
โอเค
เรียบร้อยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Let's
Let's go.
นี่มาเล่นแถวยายเนี่ยเราเล่นแถวยาย ลอยไปเลยลอยไป ลอยไปเลยขาตีน้ำ ก่อนแล้วขาตีน้ำ
<laughs> เอามือกวักน้ำดูสิ
เออนั่นแหละไม่ต้องกลัว
เออ
ไม่หลุดไม่หลุดหรอกเรามีชูชีพอยู่ ตอนนี้แล้วลูกพ่อ นี่ไงเล่นกับเพื่อน นี่เดินเอง มาเดินมาหาแม่เลยมา
<laughs> เห็นสาวไม่ได้เนาะ เห็นสาวแล้วอยากลงเลยเนาะ สนุกไหมครับสนุกไหมเนี่ย ฮะ เป็น
ยายจะเล่นไม่เป็น เอาโชว์หน้าหน่อย
เจอหน้าหน่อยเลยเลย สนุกไหมครับ
สนุกไหม
สนุกไหม
ดูนั่น อุ้ย
วางเอา เอา เอา กระโดดใส่ห่วง
เอาสุนัขอันนู้น
เอา เออ
โชว์หน่อย
มาชวนหน่อยสนุกไหมครับ
เราอยู่เขื่อนอะไร จังหวัดอะไร กาฬสินธุ์ไม่ใช่กาลคาม
กาละครับ
Life could be dream, life could be dream.